นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพ ตอนที่เจ็ดสิบสาม จี้อู๋ฮุยพิโรธ เห็นได้ชัดว่าทุกคนต่างคิดว่าเรื่องราวมันน่าสนุกและน่ารับชมเป็นอย่างยิ่ง กระทั่งบางคนยังนำของขบเคี้ยวออกมาเพื่อรับชมลัวชวนลงมือ กระทั่งพูดคุยต่อกันว่าถัดจากนี้มันจะเป็นเช่นไรต่อ และข่าวคราวนี้ในไม่ช้าก็ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรแล้วจักรวรรดิเทียนชิงก็ไม่ใช่สถานที่ซึ่งผู้ฝึกตนจะสามารถก่อการได้ตามใจชอบ คิดใช้โอกาสนี้ลงมือเพื่อซื้อใจจักรวรรดิเทียนชิงก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เออเดี๋ยวเออปุริเกอร์ นี่นี่พวกเราจะทำยังไงดี เจียงเฉิงจินกล่าวกระซิบ จะทำอะไรได้หืมรับชมสิ ปูหลี่เก๋อกรอกตามองบนพร้อมกระซิบตอบ แม้ตัวตนของทั้งสองคนจะสูงส่งไม่น้อย แต่กระนั้นกับที่นี้ก็ยอมไม่กล้า สิ่งที่ควรทำในตอนนี้คือไม่ไปยุ่งเกี่ยวด้วยเดต้องกล่าวเลย ว่าหากชายผู้นั้นลงมือต่อจีเทียนเฮา เช่นนั้นก็คงจะไม่เหลือที่ให้ยืนหยัดแล้ว <laughs> หากผู้ใดกล้ามายุ่งเกี่ยวกับสตรีข้า เช่นนั้นข้าก็จะไม่ยอมปล่อยมันไปแน่ นี่เจ้าก็เพียงแค่ขอบเขตโชคชะตา ข้าเกรงว่ามีแต่จะต้องคุกเข่าขอให้จีเทียนเฮาอะนะ อีบัดซบ นี่นี่นี่เจ้าไม่เชื่อหรือ เช่นนั้นตามมา ไปยังเถือกเขาจิ๋วเยานอกเมือง แล้วข้าจะแสดงให้เจ้าทราบ ได้ ผู้ใดเกรงกลัวกันล่ะ ฝูงชนพูดคุยกันไปมาก่อนที่จะชวนทะเลาะกันเอง พลางรับชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนวุ่นวายไปทั่ว ผู้คนนับไม่ถ้วนก็ต่างได้จ้องมองไปอย่างลัวชวน พวกเขาคิดอยากได้เห็นว่าอีกฝ่ายจะทำอย่างไรกับจีเทียนเฮาเมื่อจีเทียนเฮาได้เห็นสีหน้าของลัวชวนสีหน้าของอีกฝ่ายก็ยังคงเรียบเฉย ส่วนตัวเขานั้นได้แต่ตื่นตระหนกใจ เจ้า หากหากเจ้ากล้าทำอะไรข้า เช่นนั้น จะถือว่าเป็นศัตรูต่อจักรวรรดิเทียนชิง จนกระทั่งถึงตอนนี้จี้เทียนเฮาก็ยังไม่ลืมที่จะกล่าววาจาข่มขู่ต่อลัวชวน <laughs> นิบนี่เจ้ายังไม่ทราบสถานการณ์กระจ่างชัดพอหรือไรฮะ ฮะ ลัวชวนยังคงเผยสีหน้าเฉยชาไม่แปรเปลี่ยน ราวกับว่าเป็นเช่นนี้มานานนับพันปี เป็นผลให้ผู้อื่นไม่อาจคาดเดาได้ว่าภายในนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ จีเทียนเฮากัดฟันแน่นดวงตาคู่นั้นต่างก็เผยความขุ่นแค้นพร้อมฟาดจีห้อยคอยกในมือลงพื้น ลู่ชวนรู้สึกว่าภาพฉากช่างคุ้นตาเขาจึงไม่คิดจะถอยแต่อย่างใด ต่อหน้ากำลังอันไร้เทียมทาน ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถต้านทานได้ โดยจีหยกตกลงพื้นพร้อมแตกออกพริบตานี้มันจึงได้เกิดขึ้นที่ไม่อาจมองเห็นกระจายสู่โดยรอบ และทันใดนี้ทั่วทั้งนครจิ๋วเหยาจึงต่างปกคลุมไปด้วยออร่าชวนสะพรึง ค่ายอาคมคุ้มกันได้ถูกกระตุ้นการทำงานแล้วณพระราชวังหลวง จี้อู่ฮุยซึ่งกำลังรวบรวมเขียนภูกัน ขณะนี้ฝ่ามือได้สั่นสะท้านจนทำหมึกหกเป็นรอยอันไม่พึงประสงค์ แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้คิดสนใจเรื่องนี้ ดวงตาคู่นั้นต่างจับจ้องไปยังทิศทางซึ่งภัตตาคารเซียนวิหกอมตะตั้งอยู่ และออร่าที่เป็นตัวของเขาเอง ก็ได้หลุดล็อกออกมาอย่างไม่อาจจะควบคุม ไอ้ยา องค์เหนือหัว เกิดเรื่องอะไรขึ้น ร่างของเหล่าไปพลันปรากฏที่ด้านหลังของจีอู่ฮุย ในดวงตาคู่นั้นต่างก็เผยความสับสน ว่าเหตุใด องค์เหนือหัวของตนที่ปกติไม่เคยมีโทสะ แต่ขณะนี้จึงมีขึ้นได้ ตัวเขาแทบจะไม่กล้าหายใจแรงในสถานการณ์เช่นนี้ ค่ายอาคมนครจิวเยาได้ทำงาน จี้อู่ฮุยสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามสะกดคลื่นโทสะภายในจิตใจแล้วกล่าวออกมา ขณะเสียงกล่าวจบภาพฉายฉากในเครื่องนครจิวเยามันจึงได้ปรากฏขึ้น แสงสีทองขณะนี้ได้เข้าปกคลุมไปทั่วทั้งนครจิวเยา นี่นี่คือปรากฏการณ์ที่บ่งบอกถึงการเริ่มใช้งานค่ายอาคมคุ้มกัน เราไปเผยอาการตื่นตกใจยามได้ทราบเรื่อง เป็นที่ทราบกันดีว่าลัชกรหยกแห่งอาณาจักรนั้นสามารถใช้เปิดค่ายอาคมคุ้มกันของนครจิ๋วเหยาได้ และลัชกรหยกดังกล่าวก็อยู่ในมือของจีอู่ฮุยแต่ทว่า เราไปนึกถึงอีกหนึ่งความเป็นไปได้จีอู่ฮุยให้ค่าผู้สืบสายเลือดของตนเองเอาไว้เป็นอย่างสูง ดังนั้นทุกคนจึงมีจีห้อยคอหยกเอาไว้คุ้มกันชีวิต และในวันนี้องค์ชายสองก็ออกไปนอกพระราชวังหลวงมันก็เป็นไปได้ว่าที่ค่ายอาคมคุ้มกันใหญ่ได้เปิดการทำงานขึ้น มันก็เป็นเพราะได้เกิดอันตรายขณะจี้หยกนั้นถูกทำลาย